ยังเจกลับมาแล้วลั่นรอบนี้จะเป็นเด็กดีร่วมส่งกำลังใจให้คุณกันจอมพลังด้วยการพิมพ์ยืนสู้ตลอดแนวและบทสรุปรถแท้อะไรแท้ทอด
อยู่กับผมนนท์เชือนเจือก อาเตอร์แข็งแล้วตอนนี้ รายงานครับ
นนชวนเจือกเฮ้ย อยู่กับผมนนท์ชวนเจือกอีกแล้วทำไมเรื่องมันเยอะแยะขนาดนี้นะกูจะได้นอนไหมมีเรื่องราวมาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับสำหรับข่าวชวนเจือกของเราวันนี้มันตาเตอเหลือกไปข้างทั้งคนตัดทั้งคนอัดกูชอบคนทะเลาะกันเนี่ยมาเราไปกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าไอ้หนุ่มยังเจอายุยี่สิบสองเมื่อวานนี้ได้ออกมาลั่นใน Facebook กันแล้วนะครับบอกว่ากลับมาแล้วนะครับรอบนี้จะเป็นเด็กดีขอบคุณพี่ๆตำรวจด้วยนะครับอีโมจิยกมือไหว้และหัวใจสองดวงสืบต่อจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องราวที่หลายคนเนี่ยไปตามเจือกกันมาแหมจะพูดคำว่าเสือกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบินนั่นแหละอันนี้เป็นสตอรี่ต่อเนื่องกันรูปเนี่ยอาจจะเป็นรูปเก่าแต่ว่าโดนรวบจริงๆแล้วก็รูปใหม่เนี่ยคงจะถ่ายรูปไม่ทันอะไรเงี้ยเนี่ยโดนรวบจริงๆแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นรูปจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าไอ้เหี้ยแม่งเต็มแล้วตอนนี้อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับที่ตำรวจเนี่ยจะเดินเดินเกมเร็วแม้ว่าจะสองสัปดาห์ก็เถอะทำงานเร็วมากเลยแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังทำหมายถึงตำรวจนะทำงานกันแปลงแปลงการกันปลอมแต่ว่ามีจุดมุ่งหมายที่จะแอคง่ายๆสั้นๆให้เข้าใจก็แอคหือก็จะโดนดำเนินคดีได้เนี่ยเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะน้องๆอันนี้ก็ฝากเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ เอออยากจะไปแอคหือหรือว่าอยากการข่มขู่อะไรเงี้ยก็อย่าทำนะเพราะมันจะโดนรวบหลังจากที่ยังเจออกมาเนี่ยก็มีการถ่ายคลิปทักทายสั้นๆนะครับเป็นเวลาแปดวิเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับว่ายังเจจะพูดอะไรเป็นคำแรกนะในคลิปที่ออกมาจากพี่ๆลำตรวจนะครับ ยังเจถ่ายบรรยากาศ ออกจากห้องพัก ใส่กางเกงยีนเนี่ย รองเท้าสีขาว อ้าวไม่ได้พูดอะไรนี่วะ กูรู้ว่าถ่ายแล้วจะมีอะไรสักหน่อยก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพูดทีเดียวไอ้คนที่ถามว่าโพสต์ได้ไงเนี่ยกูเพิ่งประกันตัวออกมาไอ้สัสกูเพิ่งออกมาไอ้สัสโง่หรือเปล่าเนี่ยก็กูประกันตัวมาแล้วไงกูเลยพิมพ์คุยกับมึงได้แล้วก็ช่วงเวลาเดียวกันนะครับยังเจเนี่ยได้แชร์โพสต์จากกองบัญชาการข่าวปลดโปรแม็กเนี่ยบอกว่าถึงยังเจจะเป็นยังไงแต่ยังเจไม่เคยเอาบุญมาบังหน้าเปิดรับโดเนทแล้วไม่เอาเงินไปทำบุญลูกอีแหม่มนี่ความเป็นมนุษย์อยู่ใต้ตีนยังเจเลยนะอุ้ยน่าจะมีเรื่องราวอีกนะโอ้โหขับบทเนี่ยได้อธิบายเพิ่มอีกนะครับบอกว่าอันนี้แฟกจริงๆนะถึงเจจะเลื้อนจะเหม็นยังไง อันนี้ไม่ได้ด่าไอเจใช่ไหมเนี่ยยังเจก็ไม่เคยอมเงินทำบุญนะไอพวกอมเงินทำบุญนี่ต่ำชั้นสุดๆแล้วนะอุ้ยเดี๋ยวว่าอาจจะมีไฟใหญ่ต่อเนี่ยอาจจะมีมาลีปะทะข่าวปลดอีกหรือเปล่านะครับนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยสำหรับใครที่อยากตามต่อเนี่ย มึงอาจจะไปดูไลฟ์สดตัวเต็มกันได้นะครับเพราะว่าสามทุ่มในคืนที่ผ่านมาเนี่ยยังเจนะครับประกาศลั่นเอาไว้ในเฟซบอกว่าคืนนี้สามทุ่มเจอผมที่รายการปลดท้องนะครับจะคุยกันสักสามชั่วโมงเต็มๆว่าเงินโดเนทหนึ่งล้านบาทของลุยแหม่มหายไปไหนวันนี้เราจะสืบจนรู้ความจริงกันครับเฮ้ยนี่มีอีโมจิทำความเคารพนะครับยกมือไหว้และหัวใจสีแดงและแท็กเฟซมาลีสวยมากไปด้วยเฮ้ยเราหรือออกมาก็เอาเลยวะ โพสต์อัปเดตสุดท้ายเนี่ยของยังเจเนี่ยผมเลื่อนไปผมไม่เจอนะผมพยายาม refresh แล้วจริงๆมันมีอีกโพสต์หนึ่งนะครับก่อนที่ยังเจเนี่ยน่าจะนอนแล้วตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ตีห้าสิบสิบหกแล้วนะผมได้ไป cap มาผม cap ทันพอดีอันนี้เป็นโพสต์ที่ยังเจบอกเหตุการณ์อัปเดตล่าสุดที่มันเกิดขึ้นนะครับลูกคุณแหม่ม report จนช่องกูบินเลยแซด โอ้ยแต่ว่าโพสต์นี้เนี่ยก็ได้ลบออกไปแล้วนะครับเฮ้ยยังไงมีอะไรเนี่ยวินาทียังเจช่องบินถึงกับร้องไห้คนในดิสชี้ไหนดูดิ
ฮัลโหลพี่
เจงอนแล้วอ่ะ อ๋อครับผมอ่ะ
พี่ ไอ้เหี้ยช่องยูทูบ
อ่า
ผมบินว่ะ
เฮ้ย
เอ้าทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ช่องอะไร
เฮ้ย
ทำไม
แปดหมื่นกว่า sub ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกทำไม
อ้าวเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยแก๊งปลดนี่มึงมึงอยู่ข้างไหนกันแน่วะกูเริ่มงงแล้ว
ทำไมต้องไปทำอย่างนี้ย
เฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย เออ
ไม่เป็นไรเจสร้างใหม่ได้เชื่อดิวัดกันที่ผลงานอัลบั้มใหม่
เศร้าๆนะอันเนี้ยนะครับ ดูจากสายตาที่มองต่ำนะคนเศร้าเนี่ยเขาจะมองต่ำนะ
สุดท้ายยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปอยู่ในคุกอยู่แล้วใช่ปะล่ะ มันไม่ต้องใช้อยู่แล้วช่องยูทูบอ่ะในคุกไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ
นะครับ
อ๋อ
ปวดหัว
เฮ้ย
เจทำใหม่ได้อะ
เจครับตอนตอนนี้
อย่างน้อย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับจักรยานไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปโปร
ปอบน้องปอบน้องหน่อย
เฮ้ยไอจักรยาน
เฮ้ยไปไปแซกโดไป
เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวถือว่าถือว่าแทนแทนคำขอบคุณที่เจมาร่วมรายการเดี๋ยวเอาไปโปรโมทให้ในดิสโอเคไหมเจ
โอเคพี่ได้พี่
แต่คนคนกด sub คนกด sub ไม่ sub ไม่รู้นะคนกด sub ไม่
ใช่
sub ไม่รู้นะครับ แค่บอกเฉยๆว่าเจมีช่องใหม่นะอืมโดยมีค่าดำเนินการ
ครับพี่
ห้าพันบาท
เฮ้ย
ก็มีค่าดำเนินการ
สรุปมึงบินจริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูพยายาม search อยู่นะคุณดูก็ โหแสดงว่าสงครามครั้งนี้นี่ผมบอกเลยว่าเราเหลือนะ หนักหน่วงเลยนะสำหรับฝั่งยังเจเนี่ยโอ้โห
ไม่เป็นไรเจแค่ช่องบินเอง
ไม่รู้พี่
เออก็ช่องมี
เชียน้ำตา
เฮ้ยเจ
เองเออโปรด
จัดเจว่ะ เฮ้ยร้องไห้จนได้สินะ
ปอบยังเจหน่อย
ฟัง
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ซันนี่บอลด่ามึงไม่ไว้
ตอนแรกก็กะปั่นๆนะแต่ว่าก็แอบแอบเศร้าอยู่นะถ้าดูจากแววตาเนี่ยสำหรับแววตาของยังเจหลังจากที่เราเห็นเห็นมา ติดคุกมาปุ๊บพลิกตัวปั๊บปั๊บปุ๊บสังคมให้โอกาสอะไรเงี้ยผมว่า มันก็มีโอกาสนะเพราะว่ายังเจงเนี่ยก็เพิ่งจะอายุยี่สิบสองเพราะงั้นเนี่ยยังมีเวลาให้แก้ตัวอีกนะขอให้ได้ช่องคืนเร็วๆแล้วกันนะครับจะได้ลงเพลงใหม่ต่อไปชีวิตใครชีวิตมันอยู่แล้วพวกมึงก็เลือกใช้กันเอาเองนะครับว่ามึงอยากเล้าหรือกันไปถึงไหนหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตยังไงก็ระวังตัวกันไว้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าจะให้นับแม่งคือไม่รู้แม่งเป็นศัตรูใครมั่งไอ้เหี้ยงงไปหมดแล้วโอ้โหแต่ถ้างี้กูไม่กล้าอ่านข่าวต่อไปเนี่ยเชียยังเจยังบินน่ะแล้วถ้ากู พูดเรื่องข่าวต่อไปนะครับที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้ชีพหายกูเหงื่อตกขึ้นมาเลยเนี่ย How to เป็นคนเขมรภายในคลิปเดียว จริงๆแล้วผมก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะผมไม่ได้เป็นคนอะไรผมมีความกลัวในใจแล้วผมเป็น เป็นโรค ไอ้เหี้ยเขมรโฟเบียวิดีโอ report ว่าไอ้คลิปเพราะไอ้ข่าวหานี่แหละก็แบ่งๆกันแล้วกันพวกมึงอะมาข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวจากกันจอมพลังนะครับที่มีการออกมาโต้โต้ตอบนะสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการนัวกันเกิดขึ้นมีประเด็นนะครับที่เจไอนะครับได้ซัดกับกันจอมพลังนะโหแบบเร้าใจเร้าหรือมาก story นี่ยาวมากนะครับถ้าใครตามอ่านมาเนี่ย คือแบบนัวอร่อยนัวเลยเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยโอ้โหคือกูก็เป็นคนหนึ่งที่โดนเหมือนกันที่มันโทรมาเนี่ยมันน่ามันน่ารำคาญจนถึงขั้นแบบกูหลอนเลยนะเว้ยจนถึงขั้นแบบไอ้เหี้ยถ้าเป็นเบอร์แปลกมากูไม่รับเลยก็นั่นแหละเจเจไอเนี่ยก็อยากจะให้ พี่กันเนี่ยช่วยสงสารนะเพราะว่าแหม แบ็คพี่กันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนใหญ่คนโตมากๆแต่ว่านั่นแหละพี่กันเนี่ยก็ได้โต้ตอบกลับมานะ ในระหว่างช่วงนั้นโอ้โหแม่งมันนัวจัดนะครับเจไอเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะครับเมื่อวานนี้นะเนี่ยสิบหกตุลานะยิงมาสองวันที่แล้วแหละโหทีนี้หลังจากโพสต์นี้นะครับบอกเลยว่าเราหลือมากนะเพราะว่าคนมากดไลค์หรือกดไลค์เนี่ยมากหนึ่งสองแสนกว่ากันเลยทีเดียวนอกจากนี้เนี่ยเจไอเนี่ยก็ยังโพสต์อธิบายอีกนะครับบอกว่ากลัวทัวร์ลงค่ะอย่าตามกระทืบไอเลยนะคะ ไอ้เชี่ยคือเจไอเนี่ยน่าจะไม่มีใครมาตามกระทืบหรอกแต่ถ้าเป็นกูเนี่ยไม่แน่ไอ้เหี้ยถ้ากูโพสต์กูโดนกูถือว่าเป็นการกระทุ้งเพราะว่ารูปที่ประกอบเนี่ยโอ้โห ขอบคุณพี่นัทที่ช่วยเหลือคุณตาครับผม คนเรามันต้องสนิทสนิทกันอยู่นะเพราะว่าเราลองนึกภาพนะครับรู้จักกับคนใหญ่คนโตเนี่ยอย่างอ่ะเอาง่ายนะอย่างกูเนี่ยถ้าคนใหญ่คนโตในชีวิตผมตอนนี้ก็มีอยู่คนเดียวนะเป็นร้อยตรีนะครับร้อยตรีตำรวจเนี่ยผมก็ต้องเรียกเต็มๆอยู่เหมือนกันนะสวัสดีครับท่านร้อยตรีกุลวุฒิวิว ก็เอาง่ายๆมันต้องสนิทกันเลยอะก็มีรูปนี้นะจากเพจหลวงจันวัดดูนะครับใครอยากจะตามตัวนะครับตามได้เลยนะไอเพจนี้นะไม่เกี่ยวกับผมนะผมไม่ได้เป็นคนหารูปมาลงนะครับเฮ้ยนี่ไงมีคลิปด้วยอันนี้จากเพจนี่แหละประเทศไทยนะครับ
กันจอมพลัง เขาสมชื่อจริงๆมีพลังจริงๆ
นะครับ
ใครจะไปเชื่อว่าชีวิตของ
เฮ้ย
หนุ่มชื่อกันจอมพลัง
นิ่งเลย
จะมาเจอกับผมธรรมนัสพรหมเผ่า
อืมเข้มขรึม นี่
มันอยู่คนละโลกกันเลยชีวิต ผมเป็นนักการเมือง อยู่ก็มาหลายพรรค
อืม
ผมบอกตัวเองเสมอว่า ผมไม่เหมาะกับการเป็นนักการเมือง
อืม อืม
เพราะผมชอบอยู่พรรคคือพรรคพวกกันพี่น้อง
เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะคือชาวเน็ตเขาสงสัยกันเฉยๆเราก็ไม่ได้อะไรเราก็มาดูข่าวอะไรเงี้ยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งตรงนี้แหละนะครับก็เลยเป็นจุดที่ให้ เจ ไอ เนี่ยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบใส่พี่กันเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องง่ายนะมันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะที่เอ่อถ้าพี่พี่กันเนี่ยคุยเรื่องสแกมเมอร์ให้หน่อยนะกับพี่นัทผมว่าเราน่าจะจัดการปัญหาตรงนี้ได้ไวนะผมว่าตรงจุดด้วยนะครับก็ไม่แน่ใจผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะว่าทำไมมันถึงคุยยากจังหรือว่ามันมันแก้ไม่ได้จริงๆใช่ปะเนี่ย ล่าสุดนะครับพี่กันเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับคนอาจจะไม่ชอบคุณธรรมนัสและผมเกี่ยวอะไรเกลียดผมไปด้วยโดยที่ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยใช่ไหมกูไปต่อไม่ถูกเนี่ยคือเป็นเรื่องราวที่เราก็อยากจะพูดเหมือนกันนะแต่ว่าเอาเป็นว่ามีคนพูดแทนกูอะเพราะว่ากูก็เลือกคนนั้นแหละเข้าไปพูดให้แทนกูแล้วก็โอเคก็ได้อยู่อะ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าอยู่ดี มันมีประเด็น ขึ้นมานะ ด้วยอะไรนะครับมีใครไม่โอเคกับผมไหมหรือว่าสิ่งที่ผมทำมันไม่โดนใจ อะไรหรือเปล่านะครับนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน
คือไงว่าเราคือเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เห็นทั้งหมดหรือไงวะหรือว่าไงวะเนี่ยตอนนี้ผมก็ต้องให้โน้ตหนึ่งนะครับ number one number ตึงนะสำหรับพี่กันจอมพลังเนี่ยในการ ที่จะ action เต็มที่นะเพราะว่าพี่แกเนี่ยก็อยู่ข้างหน้าจริงๆอะหรือจะเถียงล่ะก็ไม่ได้เถียงก็อยู่ข้างหน้าจริงพี่แค่ไปสะกิดพี่นัทอะพี่
นะก็เรื่องของ call center ทำมาเยอะแล้วครับก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะว่า call center ต้องดูอย่างไรนะครับเรื่องของเอ่อการสนับสนุนกิจกรรมให้คนรับรู้ว่าต้องระวัง call center ยังไงอันนี้เราเราทำมาเยอะแล้วซึ่งตรงนี้ผมผมยินดีนักการเมืองอ่ะเขาน่าจะรู้จักกันหรือคุยกันง่ายกว่าผมอ่ะผมเชื่อผมเชื่อว่าถ้านักการเมืองเขาติดต่อกันน่ะน่าจะคุยกันได้ง่ายกว่า
เขาเป็นคนละฝั่งพี่เขาไม่ได้เป็นลาบานพี่ไอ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 ส้มเน่าอ่ะพี่
นะ ซึ่งซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เพราะอะไรเขาถึงฝากให้ถึงผมเป็นคนที่ไป
คือฝั่งนั้นมันไม่ได้เป็นลาบานพี่
ไปไปสอบถามนะครับเมื่อเช้าตื่นมานะครับมีแบรนด์จริงๆผมจะไปไลฟ์ไม่กี่วันนี้เองสิบนาทีเนี่ยก็คือหกแสนกว่า ซึ่งซึ่งโอเคผม ผมทำงานเนอะนะครับเราทุกคนก็ทำงานแหละบางครั้งที่ทุกคนเห็นว่าผมอยู่ที่
อ๋อที่ เจไอแกบอกว่าขอโทษด้วยนะที่ว่าอันนี้หลุดไปหกแสน
ริมชายแดน นะครับ คือข่าวอาจจะออกไปทุกวันทุกวันติดกันแต่วันนี้ผมอาจจะอยู่ชายแดนวันนี้ผมอาจจะทำงานชั่วโมงนี้ผมอาจจะลงไปหน้าหน้างานหน้าพื้นที่ก็ต้องกินต้องใช้ลูกผมก็ต้องกินต้องใช้นะครับคือเราเป็นชาวบ้านอ่ะเราก็ต้องทำมาหากินนะครับ นะซึ่งเมื่อเช้าถูกยกเลิกแบนนะครับก็ก็อย่างที่ถามเขาไปก็คือ ในในโลกของเราลองคิดถึงความเป็นจริงนะอันนี้ไม่ได้เป็นการแซะอะไรผมพยายามจะพูดว่าไม่ได้แซะไม่ได้อะไรเลยนะในโลกของการเมืองกับโลกของพ่อค้าแม่ค้า มันมันมันคนละโลกกัน นะครับไม่มีแบรนด์ไหนอยากจะมีกระแสทางด้านลบติดจากตัวของคนที่ไป present แบรนด์
อ๋อ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ทำให้หลุดสปอนไปนะครับหกแสนแล้วนะนะที่แชร์แกขอโทษด้วยนะในแต่ละเพจหลายๆเพจเลยเนี่ยก็แต่ละเพจเนี่ยก็เล้าหรือเล้าใจนะครับอย่างวงในเนี่ยก็ตอนแรกผมก็งงเว้ยว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยกูสาบานเนี่ยกูเห็นอันนี้ก่อนก่อนที่กูจะไปเห็นข่าวตรงนั้นบะหมี่มีแป้งเป็นส่วนประกอบหลักด้วย <laughs> มันคือแป้ง
มันคือแป้ง
เออแต่ว่าถ้าออกรายการเนี่ยว่าวันนั้นคนน่าจะไลฟ์สดเนี่ยดูน่ามีหลักล้านว่ะไอ้เหี้ยอันนั้นแรกก็หลังจากที่มีดราม่านี้เกิดขึ้นนะครับก็เราก็เออก็มีหนุ่มคนหนึ่งนะไป เอออยากให้กำลังใจนะครับสำหรับพี่พี่กันนะก็ได้โพสต์รูปนี้นะครับแล้วก็ เออได้บอกในกลุ่มครับอันนี้อันนี้จริงๆเป็นเป็นเมนหลักของข่าวนี้นะที่ผมจะนำเสนอจริงๆผมจะพูดแค่นี้แหละมาร่วมกันส่งกำลังใจให้คุณกันจอมพลัง ฮีโร่ของพวกเรากันด้วยการพิมพ์ยสตนกันครับ โอ้ยไอ้เหี้ยกลัวป้าคนนั้นแม่งเห็นไอ้หนุ่มนี้ก่อนแน่เลยขอแรงคนรักชาติช่วยพิมพ์คำว่ายสตน ยืนสู้ตลอดแนวแสดงพลังให้เขมรได้เห็นว่าเราไม่ยอมเสียแผ่นดินตลอดแนวแม้แต่นิ้วเดียวก็จะยืนสู้อเวนเจอร์ยสตนป้า โอ้กาลาเมซี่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 โอ้โกกาลาเมซี่กาลาเมซี่ แต่ผมแอบเชื่ออยู่นะว่า คือพี่การเนี่ยก็ก็มีคุยแล้วแหละมีคุยแล้วจริงๆผมเชื่อผมเชื่อผมไม่เชื่อหรอกว่าพี่การจะไม่คุยผมไม่เชื่อคุยแล้วแล้วคนที่เขามีอำนาจจริงๆอ่ะเขาเขาทำหรือเปล่าแค่นั้นเองเราอย่าคิดแง่ลบ เขาอาจจะวางแผนอยู่ก็ได้ เขาต้องตั้งหลักก่อนรอกันก่อนดีไหมเต็ง รอก่อนนะเปล่าคิดมากใจเย็นๆโอ้ยแต่ว่าพี่อย่าทำอะไรผมเลยนะพี่ช่วงนี้ผมขาดขาดเงินด้วยพี่ดูได้นะดูได้นะช่วยกูด้วย <laughs> ช่วยกูทีโอเคไปข่าวสุดท้ายกันดีกว่านะครับสำหรับข่าวนี้ก็สั้นๆเลยแล้วกันนะเออเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องใหญ่เลยแล้วก็มีการเล่นประเด็นนี้นะหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับสองวันติดแล้วนะสำหรับรายการโหนกระแสนะครับที่มีเต็นท์นะครับมีปัญหากับอินฟลูในเรื่องของการซ่อมรถนะก็สรุปสั้นๆหลายคนน่าจะรู้แล้วแหละเอ่ออินฟลูเนี่ยเอารถไปซ่อมนะครับแล้วก็เกิดปัญหาขึ้น นะเคลียร์กันไม่ได้นะครับออกมาเคลียร์กันในรายการโหนกระแสนั่นเองอู่นี้นะครับที่มีประเด็นเนี่ยพี่ใหญ่ วี สิบ วันนี้เนี่ยพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็ขอโอกาสตอนแรกผมอ่านผมก็งงนะเกี่ยวกับเรื่องอะไรตกลงมันอะไรกันแน่วะอะไรแท้ถอดเพิ่งเคยได้ยินคำนี้ครับเออกูก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะเว้ยอะไรแท้แต่ถอดไอ้แบบนี้มันนับเป็นเชียงกงได้หรอวะเออถ้าเป็นอะไรที่เชียงกงเขาก็เป็นอะไรแท้เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นแท้ถอดแต่ว่าถ้ามันจะตีเป็นนับเป็นมือสองหรือเปล่าวะมาจากโรงงานปุ๊บมันซื้อเป็นชื่อใครก็แล้วแต่เนี่ยแค่มึงขับพ้นประตูเป็นมือสองแล้วได้อยู่นะอะไรแท้ไงแต่ถอดถอดจากอีกคันไงแต่มันคือมือสองไงถ้าสำหรับกูอันนั้นก็เป็นเรื่องราวของเอ่อที่มันเกิดขึ้นระหว่างอู่กับผู้เสียหายนะครับที่มันตีกันไปตีกันมาแต่ว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยนะครับเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่าในข่าวนี้จริงๆนะครับอ่าก็นี่นะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจจริงๆก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเอ่อสำหรับข่าวนี้ผมสรุปแค่นี้เลยสั้นๆนะเดี๋ยวคลิปแม่งยาวกันไปแล้วมีแฟนแล้วนะหนุ่มๆและคลิปนี้เสียงบินซะด้วยเพราะงั้นอย่าลืมนะครับใครดูคลิปนี้จนจบ ฝากกดไลค์ด้วยละกันคนละหนึ่งไลค์นะครับเอาให้ถึงห้าเพา ให้กับนนชวนเจือกในคลิปนี้นะคลิปนี้ตึงเปี้ยเลยแรกๆขำ หลังๆ
น่าจะทำอะไรผมเลยนะครับพี่ผมขอโทษครับพี่ขอโทษนะครับพี่
อ่ะก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนนชวนเจือกนะที่ไหนมีเรื่องราวเราจะไปเสือกเรื่องชาวบ้านทันทีแต่ขอให้เป็นเรื่องที่เร้าใจเร้าหรือเท่านั้นนะครับเราถึงจะคัชมาเสือกกันให้แบบเน้นๆดูกันจนเพลินมาจบแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝาก Subscribe เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆ
เจอกันในคลิปหน้านะครับพี่พี่ หวังว่าเราจะได้เจอกันอยู่นะครับพี่คงคงไม่บินใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่
ไปเจอกัน ชนยาดมกริ๊ง ชอบเสือก เรื่องชาวบ้าน